Hi สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นี่นะฮะผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ทุกคนเนี่ยสงสัยนะฮะแล้วก็เกิดคำถามกับตัวเองมากมายเลยว่าเฮ้ยฉันควรรอ รอแล้วได้อะไร จะไปต่อหรือพอแค่นี้แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมโอ้มาเป็นชื่อเพลงเลย ประเด็นนะฮะวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันเลยนั่นก็คือควรรอไหมหรือจะซื้อเลยกับ iPhone 11 iPhone 12 และก็ iPhone 13 นะครับซึ่งวันนี้ผมหยิบประเด็นนี้มาคุยเนื่องจากว่าเดือนกันยานะฮะที่จะถึงเนี้ย iPhone 13 นะครับที่เขาคาดการณ์กันนะครับว่าจะเปิดตัวนะครับภายในเดือนกันยานี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าอาจจะเป็นกันยาหรือว่าตุลานี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยข่าวที่แบบเขาลือกันนะฮะเขาคาดการณ์กันอย่างเขาบอกว่า iPhone 13 เนี่ยนะฮะจะเปิดตัวเดือนกันยา ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่สิบสี่กันยาด้วยโอ้โหรู้วันขนาดนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเนาะมาเข้าสู่ประเด็นกันเลยนะครับกับประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือควรรอหรือไม่นะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่กำลัง แบบมีข้อสงสัยแบบคาใจมากแล้วว่าเฮ้ยจะรอหรือจะซื้อเลยนะฮะสรุปนะฮะได้ทั้งหมดสี่หัวข้อนะฮะสี่หัวข้อวันนี้ที่จะมาพูดกันนะครับมาฟังประเด็นแรกกันเลยนะฮะนั่นก็คือความจำเป็นนะฮะ สำหรับประเด็นแรกนะครับความจำเป็นนะฮะในที่นี้ก็คือแบตเสื่อมกล้องพังตัวเครื่องพังนะฮะจอแตกเอาไปซ่อมแล้วไม่คุ้มอะไรประมาณเหล่านี้อันนี้มันเป็นความจำเป็นใช่ไหมซึ่ง เมื่อมันพังแล้วแล้วก็เอาไปซ่อมแล้วมันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องซื้อแล้วแหละแต่จะซื้อรุ่นไหนนะครับมาดูประเด็นที่สองกันเลยนะครับนั่นก็คือ งบประมาณเราเราต้องดูงบประมาณเราก่อนนะครับว่าตอนนี้งบประมาณเรามีอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะมีงบประมาณนะครับซื้อแค่ iPhone 11 เนี่ยอันนี้ก็จำกัดแล้วว่าเออได้แค่ iPhone 11 ก็คือซื้อ iPhone 11 ไปหรือว่า จะซื้อ iPhone 12 ถ้ามีงบถึง iPhone 12 นะฮะแต่ถ้ามีงบถึง iPhone 12 อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยรอ iPhone 13 ดีไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะงบประมาณเนี่ยเป็นตัวแบบตัดสินอะไรหลายๆอย่างเลยนะเพราะว่าถ้าเรามีงบประมาณอยู่อย่างจำกัดอะไรอย่างเงี้ยการจะซื้อมือถือใหม่สักเครื่องนึงนะฮะมันก็จะจำกัดวงแล้วว่าเออเนี่ยมันได้แค่นี้เองอะไรแบบนี้อันนี้คืองบประมาณมีเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้ามีงบเหลือถึง iPhone 13 อย่างเงี้ย รอดูก็ได้อันนี้ไม่แปลกนะฮะต่อไปนะครับหัวข้อที่สามนั้นก็คือความต้องการความต้องการในที่นี้คืออะไรนะฮะสำหรับความต้องการนะครับในที่นี้นะครับผมขอยกตัวอย่าง ผมเองแล้วกันนะ ความต้องการคือความต้องการของเรานี่แหละอ่าความอยากของเรานั่นคือ หนึ่ง อยากได้ใหม่ อยากล้ำ อยากอินเทรนด์นะฮะประมาณว่าของใหม่มาอย่างเงี้ยเราต้องมีก่อนแบบต้องแบบล้ำต้องอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย รอสิบสามครับสิบเอ็ด สิบสองกันตัดออกไปเลยเพราะว่ามันเป็นความต้องการของเราไงคือถ้าสมมติว่า ประเด็นแรกใช่ไหมความจำเป็นถ้าสมมติว่าเครื่องพังพอดีอะไรอย่างเงี้ยรออีกเดือนเดียวอ่ะเราได้ผมคิดว่าคนที่อยากให้ iPhone 13 มารอได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คืองบประมาณ ไม่พอใช่ไหมยังมีเวลาเก็บตังค์อีกใช่ไหมล่ะ ไอหัวข้อที่สามเนี่ยนะฮะที่บอกว่าความต้องการเนี่ยความต้องการของเราคือมันคือสิบสามอยู่แล้วอะยังไงเราก็จะซื้อสิบสามก็คือรอสิบสามไปเลยก็ได้ถูกปะอ่า และหัวข้อที่สี่นะฮะนั่นก็คือเรื่องเทคโนโลยีอันนี้พูดกันง่ายๆเลยคือว่า iPhone 13 อ่ะเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้อ่ะมันย่อมดีกว่า iPhone 11 iPhone 12 อยู่แล้วนะฮะซึ่ง iPhone 11 อ่ะเออโอเคหน้าจอมันเป็น แอล ซี ดี ใช่ป่ะแล้วก็รองรับแค่ สี่จี นะฮะส่วน iPhone 12 นี่นะฮะมีทั้ง ห้าจี หน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยฮะกล้องก็พัฒนาขึ้นมา นิดนึงนะฮะแต่ iPhone 13 เนี่ยพัฒนาเยอะเลยก็คือหน้าจอเนี่ย คาดการณ์ว่าจะเป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะแล้วกล้องก็คือจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะมีการถ่ายวิดีโอแบบว่า ProRes นะครับผมมีการถ่ายวิดีโอแบบ Portrait ด้วย นะฮะสำหรับข้อมูลของ iPhone 13 เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะซึ่ง คนที่มองเรื่องเทคโนโลยีเป็นหลักอันนี้อาจจะต้องรอ iPhone 13 นะครับซึ่งผมจะบอกได้เลยว่า iPhone 13 เนี่ยที่จะเปิดตัวมาเนี่ยก็คือน่าจะว้าวในระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแล้วก็ความล้ำล้ำสมัยของ iPhone นะฮะอันนี้ก็คือต้องบอกว่ารอ iPhone 13 แล้วกันนะฮะ สุดท้ายนะครับผมก็จะมาสรุปนะครับว่าควรรอหรือไม่รอดีนะฮะสำหรับท่านใดนะครับผมที่ไม่ได้สนใจเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบว่าต้องมี iPhone แบบใหม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า iPhone 11 อะ ซื้อได้นะครับเพราะว่ามันก็สามารถใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต iOS เนี่ยแล้วก็เรื่องกงเรื่องกล้องเรื่องหน้าจออะไรอย่างเงี้ยก็มันโอเคอะผมใช้งานอยู่ผมก็ชอบนะแต่มันก็จะมีบางท่านนะครับที่บอกว่า หน้าจอของ iPhone 11 เนี่ยไม่ได้เลยซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะฮะว่า จะมองหน้าจอของ iPhone 11 เนี่ยดีหรือว่าแย่นะครับแต่ของผมมาคือปกตินะฮะส่วนคนที่กำลังจะซื้อ iPhone 12 อันนี้ผมขอบอกไปเลยว่า หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนเลยนะครับเพราะว่า iPhone 13 เนี่ยจะออกเดือนเดือนกันยาแล้วซึ่ง ถ้าคุณซื้อ iPhone 12 ตอนนี้อีกเดือนเดียวอ่ะ คือคุณตกรุ่นแล้วนะและที่สำคัญก็คือราคาของ iPhone 12 ที่คุณกำลังจะซื้อตอนนี้เอาแบบว่าไม่ติดโปรโมชั่นเอาเป็นราคาเครื่องเปล่าเลยนะไม่ติดแพ็กเกจใดทั้งสิ้นเนี่ยราคาตรงนี้ คุณเก็บเงินไว้ก่อนหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็เก็บเงินตรงนี้ไว้ไปซื้อ iPhone 13 นะที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้คือซึ่งมันราคามันไล่ๆกันอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็ได้ของใหม่กว่าด้วยนะฮะอ่าก็สรุป คร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้า ไม่ได้มองเรื่องเทคโนโลยีนะฮะไม่ได้มองว่าต้องการแบบของใหม่ๆที่ออกมาปุ๊บก็ต้องซื้อเลยอย่างเงี้ย iPhone 11 จัดได้นะฮะแต่ ถ้าใจเรามาเรียกร้องว่าต้องการของใหม่อยากได้ iPhone 13 อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ คือไม่ต้องฟังอะไรไม่ต้องแบบคิดมากไม่ต้องอะไรเลยคือแค่แบบอยู่เฉยๆนะครับเก็บเงินของคุณไว้นะฮะแล้วก็รอ iPhone 13 เปิดตัวนะครับพอมันมาขายในที่ประเทศไทยปุ๊บ จัดไปเลยนะครับ เรามันล้ำๆอยู่แล้วถูกปะอ่าประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากไว้เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลต่างๆในช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะบ๊ายบาย